ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมบอลนะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Undertale อีกแล้วนะ ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ชื่ออยู่ดีว่า map นี้มันชื่ออะไรนะ ก็ขอเรียกอย่างนี้ก็แล้วกันนะ ก็ map นี้นะครับทุกคน อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะว่า อันนี้ map อะไร map นี้มันคือ map แนวเลือกตัวละครให้สู้กันนะครับทุกคน แล้วก็อย่างคือ map นี้มันมีอัปเดต แล้วก็ถามว่า map โจโจ้จะกลับมาอัดอีกไหมก็จะกลับมาอัดแต่ต้องมาดูนะว่าแบบไหนผมพอเล่นได้แบบไหนไม่ lag มากแบบไหนไม่เกินไปอะไรประมาณนั้น ซึ่งผมก็กำลังหาอยู่แต่ผมหาไม่เจอนะ โอเคได้เวลาเข้าเรื่องทุกคนก็คือมันอัปเดตตัวมันอัปเดตไอตัวนี้มาก็คือคาร่าใช่ มันอัปเดตมา ซึ่ง skill ของมันเนี่ย ก็จะค่อนข้างโหดกว่าเดิมหน่อยก็คือเมื่อก่อนเนี่ยจำได้ว่า skill คาร่าเนี่ยมันจะเฉยมากเลยใช่ ทุกคนทุกคนรู้ ถ้าเกิดใครเล่นเกมเนี่ยนะ ก็ skill ของคาร่ารีมิกเนี่ย ก็คือ หรือรีมิกเนี่ย skill ของมันเนี่ยจะเปลี่ยนไป ก็ skill ที่หนึ่งนะครับ เป็นการ slash ไปด้านหน้าสองวิ cooldown หนึ่งทีนะครับสิบ damage ก็ อันนี้คืออีกรหัสผมนะ เป็นอีกรหัสที่ผมจะเอามาลองเอ่อเอามาลอง skill นะ ซึ่ง skill ที่หนึ่ง damage จะมีอยู่ที่สิบซึ่งพอฟันไปแล้วเนี่ยศัตรูเออศัตรูก็จะติด stun นะครับทุกคนใช่ไอที่เดินเองนะผมผมบังคับนะครับศัตรูก็จะติด stun นะครับทุกคนเดินไม่ได้ เอาไงคือคล้ายๆกับเป็นอัมพาตนะแค่ติด stun ส่วน skill ที่สองจะเป็นการรวม slash สี่สิบ damage นะครับทุกคน ก็จะเป็นการรวม slash ไปอย่างนี้ แล้วปล่อยออกไปก็จะเป็นการดันศัตรูด้วยไปในตัว โอเค แล้วก็ skill หนึ่งผมลืมรีวิวนะครับ อันนั้น skill สอง skill สามอันนี้ skill หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการฟันรัวๆนะครับ แต่ในการฟันรัวๆของมัน ผมว่ามันดูแปลกๆไปหน่อยก็คือ มันฟันรัวๆก็จริง แต่ว่าทำไมไอ้ damage ที่เราฟันไปตั้งสองครั้งแรกไม่โดน อ่ะเพิ่งโดนนะครับทุกคน แอนิเมชันก็ประมาณนี้นะทุกคน เนี่ยประมาณเนี้ย stop อย่าเพิ่ง ก็อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับแอนิเมชันอืม อันนี้แอนิเมชันนะทุกคนแอนิเมชันก็จะประมาณนี้ ส่วน skill ที่สองนะครับ ก็จะเป็น skill นี่ครับทุกคน ก็จะเป็นการปัดนะครับทุกคนถามว่าปัดอันเนี้ย damage เท่าไหร่ damage จะมี damage อยู่ที่สามสิบ damage ซึ่ง damage ไอ้สามสิบ damage เนี้ยก็คือเราต้องปัดให้โดนนะครับทุกคนระยะก็จะประมาณนี้นะ ซึ่งระยะก็จะตามวงนี้เลยนะ พอศัตรูโดนปัดเนี่ย จะเห็นได้ว่าศัตรูนั้นจะมีควันแดงๆขึ้น ซึ่งควันแดงๆเนี่ยมันก็คือมันจะทำเดินไม่ได้นะ ใช่ มันเดินไม่ได้ แล้วมันจะเพิ่งเดินได้ใช่ส่วน skill ต่อไป skill warp นะครับ ทุกคน skill warp ใช่ skill warp skill นี้มันเอาไว้ เพื่อความเร็วนะ แต่ถ้าเกิดใครเล่นในมือถือเนี่ย ต้องหยิบ skill ออกมาในกระเป๋าแล้วก็ทำงี้นะครับทุกคน นี่เบื่อใครเล่นในมือถือส่วน skill ulti นะครับ ก็จะเป็นการสร้างวงแดงๆมานะครับทุกคน แล้วก็ skill ก็จะไม่ค่อยดีมากเพราะว่าส่วนใหญ่ศัตรูจะหลบได้กันหมด ส่วน skill ต่อไปนะครับ คือ skill ไฮไลท์เด็ดของคาร่าเลยนะครับทุกคนก็คือการรวมวิญญาณ ซึ่งก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่ รวมวิญญาณ ทั้งเอ่อผมไม่ได้นับอ่ะ อืมโอเคใช่ส่วน skill ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะทุกคน ก็ skill นี้นะครับ skill slash นะครับ skill หนึ่ง ใช่ skill slash ซึ่งใน skill slash เนี่ย มันจะเป็นการนำศัตรูให้ไปด้านหน้านะครับทุกคนแต่อันนี้ผมอันนี้คืออีกอีกเออเออตัวละครนี้มันแปลงร่างได้ไง ใช่มันก็เลยไม่แปลง ซึ่งมันเป็นการปัดไปด้านหน้ารัวๆซึ่งการปัดไปด้านหน้าของมันก็คือ มันจะเป็นการปล่อยไอ้ skill หลากสีนี่ออกไปคล้ายๆกับลูกอมกับฮอนนะนะ ใช่ลูกอมกับฮอน ซึ่ง skill ก็จะเป็น skill slash อย่างนี้เลย จะเป็นการ slash สีฟ้ากับ สีแดงแล้วก็ ปล่อยปล่อยปล่อยลูกอมหรือมันไม่ใช่ลูกอมอ่ะมันคือโอ้โหเสียเสียชื่อเลย มันคือพลังใช่ปล่อยพลังไปรัวๆซึ่งการ slash อย่างเงี้ย จะมีอยู่ที่สิบ damage ซึ่งมา slash ไปกี่อันเดี๋ยวผมจะนับให้ฟังนะก็ ก็ slash ก็ไปประมาณสัก โอเคใช่ทุกคน slash ไป แดงหนึ่ง น้ำเงินหนึ่ง เหลืองสองเหลืองสามใช่เหลืองสาม ก็รวมๆกันแล้วเนี่ย damage น่าจะมี damage อยู่ที่ ยี่ไม่ใช่ยี่สิบดิอืม ห้าสิบมั้งเออน่าจะห้าสิบ damage ห้าสิบ damage ไม่ก็สี่สิบนี่แหละ ส่วน skill ต่อไปก็เป็น skill slash เหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือ มันจะเป็นการ slash ไปด้านหน้าอย่างนี้ ปึ๊บอ่าสี่สิบ damage ซึ่งเราจะพุ่งไปด้วย อันนี้นะครับ แล้วก็ skill ต่อไปนะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาไอ้ที่ที่ยังไม่ได้เพิ่มก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็อันนี้นะครับเหมือนเดิม ใช่เหมือนเดิม แล้วก็ skill นี้ครับ คือไฮไลท์เด็ดของตัวนี้เลยก็คือการดึงนะครับ เหมือนมึงเคสสไปเดอร์แมนอะเอาไงคือดึงเงี้ยอึ๊บอ่าใช่ แล้วตอนศัตรูเขาแปลงร่างเนี่ย เราสามารถดึงศัตรูเขาได้ด้วยนะ ไม่ได้ดึงแบบมาหาเรานะ ดึงไปหาเขาใช่ ดึงไปหาเขา ผล skill ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการฟันอย่างนี้นะครับ เป็นการสร้างโล่ป้องกัน ใช่ เป็นการสร้างโล่ป้องกัน ส่วน skill นี้จะเพิ่ม cooldown มากขึ้น แล้วก็ skill ก็ยังเหมือนเดิมใช่ จะเพิ่ม cooldown skill ก็ยังเหมือนเดิม อืมใช่ทุกคน skill ก็ยังเหมือนเดิม จะเพิ่ม cooldown ของไอ้ตัวไอ้ไอ้พลังนี้ออกไป แล้วก็ จะ ไอ้นี่อะไรวะจะ cooldown นานขึ้น โอเค แล้วก็ส่วน skill warp เนี่ย จากสี่วิกลายเป็นสามวิแล้วนะครับทุกคน ซึ่งจะโกงมากขึ้นนะ แต่ผมผมขอบอกเลยว่าร่างนี้ combo ได้นะไอ้ร่างแรกอะคือ combo ยังไม่ได้แต่ไอ้ร่างนี้ combo ได้แล้วนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครจะ combo นะครับ ก็เชิญทางนี้เลยนะครับทุกคน ก็ combo ของผมก็คือเอาเอา skill ดึงเนี่ย ไว้อันแรกอันที่สองคือ skill slash นะครับ ส่วนอันที่สามคือ skill stun ก็คือหมุน stun นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ combo ของผม วิธีหลีกเลี่ยง combo ไอ้ combo นี้ก็คือการไอ้นี่ การเขาเรียกว่าอะไรวะ การการ warp หนีนะครับ ถ้าเกิดเดินหนีไม่รอดแน่นอนนะครับ โอเค ส่วน combo ต่อไปก็ combo เนี่ยเอามีดฟันรัวๆเนี่ยไอ้ท่าเนี่ยไว้อันที่สามนะครับทุกคน ถ้าเกิดทำได้ก็จะได้ประมาณนี้ อ่าใช่ ปกติมันต้องกระเด็นนะ แต่ไอ้คราวนี้เหมือนมันจะเป็นอะไรไม่รู้ไม่กระเด็น ส่วน skill ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ จากคาร่าจากแปลงร่างไม่ได้ ตอนนี้แปลงร่างได้แล้วนะครับ ทุกคนให้คุณกด reset นะครับทุกคน เลือดสองร้อยนะครับคาร่า ดังนั้น เราจะเห็นได้ว่าอยู่ดีๆมือเราก็คือฮาคิเอ้ยไม่ใช่ อยู่ดีๆเมื่อมือเราก็เป็นสีดำใช่ครับทุกคนมันคือพลังแห่งความเกลียดชังของคาร่า ส่วน skill เนี่ยถามว่าเพิ่มขึ้นไหมแล้วทำไมเลือดเด้ง ก็คือคาร่าเนี่ย พอมันยิ่งอยู่นานๆเนี่ย มือก็จะเป็นสีดำขึ้นใช่ มือก็จะยิ่งดำดำขึ้นเรื่อยๆแต่ตัวละครผมคือมือมันเล็กขึ้นไงมันก็เลยแปลกๆหน่อย ก็คือมันก็อย่างเงี้ยทุกคน มือก็จะดำมากขึ้นส่วน skill ก็ เหมือนว่าจะมี skill เพิ่มอยู่ไม่แค่ skill เดียวนะ ก็ skill ก็เหมือนเดิมนะทุกคนฟันปกติ อย่างงี้นะทุกคน slash เป็นหน้ารัว มี slash พุ่ง อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ปัดนะครับ อันนี้ ulti ก็เหมือนเดิม ส่วน skill ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดู ส่วน skill ก็เหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ใช่ไอ skill นี้ เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนเป็นการสร้างโล่แล้วก็เพิ่มเลือดนะ ส่วนอันนี้ก็เหมือนเดิมนะ อันนี้ไม่เหมือนเดิมนะ ไอตัวเราเนี่ยไม่เหมือนเดิม รูปร่างหรือมีดเนี่ยก็ยังเหมือนเดิม แต่ว่าตัวเราจะเริ่มเป็นสีดำมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็มากขึ้น ส่วน skill ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ทุกคนก็จะเป็น skill นี้นะครับ เป็นการใช้หางอะไรสักอย่างปัดนะครับ แล้วก็พุ่งเข้าไป combo นะครับ แล้วก็ตู้มอย่างเงี้ยนะครับ damage เขาบอกว่ารวม damage แล้ว damage มี damage อยู่ที่หกสิบนะครับ แรงมาก ส่วนอันต่อไปนะครับ คือบอลแห่งความเกลียดชังต้องอยู่ไกลๆหน่อยอยู่ไกลๆไม่ได้ อยู่เลยอะประมาณนี้ อ่ะและอย่างคือหน้าตาผมก็จะเริ่มเป็นแบบนี้นะครับ มือก็ไม่มีนะครับ ความจริงมือต้องมีอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่า แขนผมอยู่ตรงนี้แทนมันก็เลยไม่มี มันก็เลยเป็นตัวเหลี่ยมๆอย่างนี้แหละ แล้วก็ skill ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือหัวใจนะครับ หัวใจของปีศาจไม่ใช่หัวใจนะครับ มันเป็นบอลแห่งความเกลียดชังโยนไปนะครับตูมนะครับ ซึ่ง damage เนี่ยอ่าอันนี้ผมไม่ทราบนะคะว่ารวมๆแล้ว damage เท่าไหร่ แต่ผมว่า น่าจะเจ็ดสิบ ไม่ก็ห้าสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบหกสิบนี่แหละ เพราะว่าผมว่าน่าจะแรงมาก แต่ว่าน่าจะโดนยากนะ เออใช่ โหลดยาก skill ก็ยังเหมือนเดิมนะครับแต่ตอนกลายร่างเสร็จก็จะรูปร่างมันอย่างเงี้ย ยี่ ยี่นะครับทุกคนใช่ ยี่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองลองลองใหม่นะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอ reset ก่อน เดี๋ยวผมขอ reset ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอให้อีกรหัสหนึ่งผมมาก่อน โอเคนะครับ ทุกคนเอาใหม่นะครับ คราวนี้น่าจะโดนอยู่แหละ อ่ะ ลองดู โดนนะครับ โดน ตูมนะครับ เป็นไงครับ damage อืม ไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่ ก็ผมบอกแล้วนะคะว่าผมนับไม่ได้ว่า damage กี่ damage ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนตัวละครใหม่ ก็ตัวละครใหม่ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็โหดอยู่นะครับ สู้กับตัวเติมก็ใช้ได้ ก็แน่นอนนะคะทุกคนอ้อเรื่องเรื่องอย่างคือปิดท้ายคลิปแล้วก็ผมขอสอน combo ไอ้ตัวนี้หน่อยกันแล้วกันนะเผื่อใครไม่รู้นะ combo ของมัน ก็คือผมก็จะเอา warp นะคะไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอา skill ปัดนะครับไปตรงนี้ ไม่ใช่ปัดดิ ปัด ปัดแบบเนี้ย เออ แล้วก็เอา skill นี้ไว้ตรงนี้นะครับทุกคน แล้วเรา cooldown แป๊บหนึ่งนะครับหนึ่งนะ เรา cooldown เสร็จนะครับ ทุกคน อืมใช่ combo ผมก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ก็จะเป็นต้องดึงนะครับ ดึงมา ดึงมาใช่ไหมกด skill สองนะครับ แล้วก็กด skill สามต่อ ปึ๊บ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 อย่างนี้นะให้หัน ให้หันหน้า อ้าวไม่ใช่ ไม่ใช่ท่านี้ ให้หันหน้านะครับ แล้วก็กด skill นี้นะครับ skill slash นะครับ นั่นแหละครับ combo ผม ก็ถ้าเกิดใครดูไม่ทันก็เดี๋ยวผมจะรีเดี๋ยวผมจะทำให้ดูใหม่นะครับ โอเคเอาใหม่นะครับ ทุกคน ถ้าเกิดอันนี้คือเผื่อใครดูไม่ทันนะครับ ทุกคน ก็ อย่างนี้ใช่ไหมครับ ปัด ปัดแล้วปุ๊บสไลด์ปุ๊บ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 อย่างนี้ โอเคนะครับ combo นะครับ ใช่ ส่วนไอ้ตรงนั้นเขาสู้กันอยู่นะอย่าไปสนใจนะ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคน ก็ลาก่อน ยี่